สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ครับอ่าวันนี้เราสองคน
ค่ะ
ใส่เสื้อสีลูกกวาดมากเลยนะ
สีลูกกวาดเลยนะคะ
<laughs> สีเขียวนี่สีชมพู
เพราะว่า วันนี้สดใสไง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้เซ็ตเด็กไทยเนี่ยสีเขียวเหมือนเสื้อของคุณเทพกิจเลยปิดครึ่งเช้านี้ขึ้นมายืนอยู่ในระดับหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ อืมอืม โอ้
จุด ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญได้ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายต้องมาดูกันค่ะว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนั้นเซ็ตเด็กไทยจะยืนปิดตลาดได้ในช่วงบ่ายหรือไม่นะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจก็ต้องพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการ
ครับ อือฮึ
และสิ่งสำคัญนะคะที่ต้องจับตานั่นก็คือเรื่องของการเตรียมแถลงผลประกอบการในหลากหลายบริษัทนะคะ เดี๋ยวดิฉันพามาดูหนึ่งบริษัทที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งมีการแถลงไปบริษัทสีเดียวกับเสื้อคุณเลยบางจากนะคะ
ครับ บริษัทอะไรฮะ อืม บางจากใช่ไหมฮะ
สัญลักษณ์เขาเป็นสีเขียว
อืมเป็นไงฮะตอนนี้มีแผนอะไรฮะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็หลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวของผู้บริหารนะคะ เพราะว่าคุณอนุสรณ์แสงนิ่มนวลนั้นก็ปรากฏว่ามีการดำรงตำแหน่งครบวาระไปนะคะ และท่านที่มาดำรงตำแหน่งล่าสุดสำหรับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมหรือว่าหุ้น BCP คือคุณวิเชียรอุษณาโชตินั่นเองนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของโครงการลงทุน โครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เฟส สาม นะคะ ที่เตรียมจะลงทุนเฉียด หกพัน ล้านบาทในอนาคตนะคะ โดยการลงทุนกว่า หกพัน ล้านบาทคาดว่าน่าจะมาจากการออกหุ้นกู้หรือว่าการกู้ยืมสถาบันการเงิน บางส่วนก็จะมาจากกระแสเงินสดของบริษัทนะคะ ทางบางจากเองค่ะ มีการเตรียมที่จะคัดเลือกผู้รับเหมาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ในอีก สอง เดือนข้างหน้า และจะติดตั้งเสร็จในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ คาดว่าจะรับรู้เริ่มรับรู้รายได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคาดว่าถ้าหากว่ามีการลงทุนโครง โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นเฟสที่ สาม แล้วเนี่ยก็จะทำให้บางจากเองนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยคาดการณ์ว่าน่าจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูเขาตั้งเป้าให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคาดว่าน่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าทางบางจากมีการพูดถึงเรื่องผลประกอบการอย่างไรนะคะ โดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น่าจะมีรายได้ก่อนหักภาษีและหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เติบโตสูงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะ และคาดการณ์ว่าธุรกิจในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนต่างๆ ให้สอดคล้องกับภาวะของราคาน้ำมันในตลาดโลก ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่น่าเป็นกังวลมากนักนะคะ การแถลงข่าวประจำปีซึ่งถือว่าเป็นการแถลงครั้งใหญ่และเปิดตัวทางกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมหรือว่าหุ้น BCP เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะถือว่ากระแสของตลาดตอบรับพอสมควรเพราะว่าราคาของหุ้น BCP นั้นปิดครึ่งเที่ยงก็ปรับตัวขึ้นมาเฉียด สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาบาทหนึ่งปิดที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะก็เป็นการแถลงข่าวครั้งแรกหลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารก็ต้องจับตากลยุทธ์ในช่วงหลังจากนี้ที่จะผลักดันให้ BCP มีรายได้อย่างเข้มแข็งให้ได้ค่ะ
ครับจากธุรกิจปิโตรเคมีแล้วนะครับพามาดูธุรกิจโรงพยาบาลบ้างนะมันมีความคืบหน้าเพราะว่ากลุ่มในเครือของกรุงเทพดุสิตเวชการนะครับในเครือของโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
มีแผนนะครับเตรียมจะเข้าซื้อโรงพยาบาลกรุงธนนะครับ สัดส่วนเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆในราคาหุ้นละประมาณ ห้าสิบห้า บาทนะครับโดยการซื้อขายผ่าน Big Lot นะครับ Big Lot ก็บอกว่าจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับซึ่งจะทำให้นะครับ การถือหุ้น ในโรงพยาบาลกรุงธนของเครือดุสิตเวชการเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะให้ Royal Bangkok Healthcare นะครับมีมติอนุมัติให้บริษัทย่อยเนี่ยเข้าซื้อหุ้นนะครับประมาณ สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น หุ้นนะครับก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะฮะ ก็คาดว่าจะทำการซื้อขายผ่าน Big Lot นะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้หลังการเข้าซื้อหุ้นนะครับอย่างที่บอกไปจะทำให้สัดส่วนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆการซื้อหุ้นครั้งนี้นะครับบริษัทบอกว่าจะใช้กระแสเงินสดภายในของบริษัทย่อยและก็จะเป็นการขยายฐานลูกค้าให้กับกลุ่มโรงพยาบาลในเครือของโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะครับหลังการเข้าซื้อแล้วนะครับก็จะมีการทำคำเสนอซื้อหุ้นราคาหุ้นละ ห้าสิบห้า บาทนะครับสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลกรุงธนเนี่ยเขาบอกว่าทำธุรกิจให้บริการด้านการรักษาพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงนะครับนี่ก็เป็นการขยายธุรกิจนะครับก็จะมีธุรกิจโรงพยาบาลเข้ามาอยู่ในเครือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งด้วยฮะ
ค่ะก็ถือว่าเครือโรงพยาบาลกรุงเทพกลยุทธ์ของเขานะคะก็เป็นการที่ ไปควบรวมกิจการซื้อกิจการมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าหลายกิจการมาอยู่ภายใต้เครือของหุ้น บี จี เอช เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากว่ามาดูราคาของหุ้นก็เริ่มที่จะมีแรง Take Profit ออกมาบ้างแล้วเพราะว่าเก็งข่าวนี้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะปิดครึ่งเที่ยงก็ลงมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะคะแต่ก็อย่างที่ภาพของ sentiment ตลาดเป็นไปด้วยนะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าช่วงเช้าตลาดหุ้นค่อนข้างจะวิ่งดีแต่ว่ามาช่วงครึ่งเที่ยงนี้ถึงแม้ว่าจะปิดไปบวก ห้า จุดก็จริงแต่ดูเหมือนว่าหุ้นหลายๆตัวเริ่มอ่อนแรงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงเขียวยกแผงจะมาปรับกลยุทธ์กันหน่อยนะคะว่าหุ้นหลายตัวหลังจากที่วิ่งอย่างคึกคักกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตอนนี้เริ่มนิ่งๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวมาหาคำตอบกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ